แล้วทำไมผมต้องพูดเหมือนซีริด้วย เออว่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันก็แปลกดีนะที่อยู่ๆแล้วผมพูดเหมือนซีริเนี่ย น้องเอาอะไรมาให้พี่ ครับก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับ เนื่องจากว่าน้องเม้นมาเยอะมาก โอเค อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ไป อย่าลืมถอดสมองก่อนดูคลิปนี้ ใช่ เตือนแล้วนะ โอ้ โอเค <laughs> อย่าหาทำนะครับ บ้านแตกได้ง่ายแบบนี้ <laughs> เอออันนี้ของผมนะครับ เล่นเองนะครับ ผู้ใช้ TikTok อยากฟ้องพ่อแม่เธอที่ให้กำเนิดเธอโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมแบบ ฮะ เกิดมาไม่พร้อมเหรอหรือยังไง พ่อแม่ไม่พร้อมเหรอ ตามนั้นแหละ น้องอันพรมเลิศนะครับ อ่ะเคยดูละ
คุณผู้ชมคิดว่าคนเก็บเศษขยะขาย มาฝากเงินเนี่ยจะฝากเท่าไหร่คะ
อืม
หนึ่งร้อยแปดร้อย
อ๋อรายการพาโรดี้
พันหนึ่งสองพันหรือว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทองห้าพัน
พาโรดี้หรือเปล่าหรือหรือของจริง
ฝากเงินเท่าไหร่คะ
ยี่สิบอะ
พาโรดี้หรือของจริง ไม่รู้นะวันนี้ ส่วนครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ จะออกคลิปให้ได้เลย เอ่อ มีเหตุด่วน มีเหตุด่วน
พบเหตุด่วนพบเหตุด่วนแท็กซี่แซงขวาบนอ่าลอยฟ้าคู่ขนานบรมราชชนนีครับ
แล้วทำไมไม่ปาดซ้ายทราบแล้วเปลี่ยน
ช่างทำผมบอกปาดขวามันเท่กว่า
อะ
บ๊อบเทนะคันเมื่อกี้ตัดบ๊อบเทหรือว่าปาดซ้าย
เหมือนจะเป็นปาดซ้ายทะแยงมุมไปทางขวาสามสิบแปดองศาครับ
อืม
บนดอยมีม้าสีขาวตัวสีดำทราบและเปลี่ยนมีม้าสีขาวตัวสีดำทราบและเปลี่ยน
ตลิ่งชันรับทราบแต่ว่าม้าตัวสีอะไรนะ
ม้าสีดำตัวสีขาวคนขับถือปืนสั้นยาวเก้าศอกทราบแล้วเปลี่ยน
อ้าว
ผมยาวใช่ไหม
ตัด skinhead ยาวถึงบ่าทราบแล้วเปลี่ยน
สวมชุดสีอะไรสวมชุดสีอะไร
ชุดสีขาวตัวสีแดงทราบแล้วเปลี่ยน
รับทราบเห็นเป้าหมายแล้วใส่เสื้อแดงเหลืองอ๋อยเลย
ตรงคอนเซปต์ ตรงคอนเซปต์ เอ่อ คิดแคปชั่นไม่ออก น้องเอาอะไรพี่ดู ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยหรือเปล่า ใช่ ผมอ่านไม่ออก
Cucur udang je
อ๋อโอเค ผม
Chef Fakrul. Apa pula uh, yang dimasak oleh Chef Imran?
โอเค อ่า ฮะ
Roti jala Mak Limah biadab. Lalu dititi.
อือฮึ เดี๋ยว เหมือนคนนี้กำลังจะอธิบายจานอาหารนะครับ แล้วคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน
Apa masalah dia? Ini masalah. <laughs>
Betul tanya saya?
เราขำทำไมก่อน
Izinkan saya, izin.
อ่า present ต่อ
Uh, saya namakan uh, masakan saya.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกรอบสองแล้วนะ
Belum lagi. Apa, apa masalah dia? Makan ubat dulu lah, pergi makan ubat dulu. Siapa okey? Boleh saya teruskan?
อืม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 ผมคิดได้สองแคปชั่นละ โอเคเอาใหม่เท <laughs> เดี๋ยวเอารอบรอบรอบสาม
Roti jala Mak Lima meniarap.
แล้วแม่งก็ <laughs> วันนี้มึงไม่ได้ถ่ายอะแคปชั่นแรกที่ผมคิดได้นะ เวลาทำงานกลุ่มแล้วออกไป present หน้าห้อง ไอ้คนหัวเราะเนี่ยเพื่อนเราเอ้ยแคปชั่นที่สองคืออะไรวะ เฮ้ยคิดไว้ได้อยู่ ลืมเฉย ส่งครั้งที่ยี่สิบสองครับพี่ชีโตส คลิปใหม่เพิ่งทำสุดๆครับ ไปอยู่วันพระ <laughs> เฮ้ยหาแคปชั่น
มาดูรถเติมถังแต่ไม่มีแก๊ส
อืมเติมถังไม่มีแก๊ส ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวโอเค
รถเติม แต่ไม่มีน้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
รถเติมแก๊สมันต้องมีถังอย่างนี้นี่อะไรไม่มีไม่มี
อืม โอเค จบที่เอียเรฟเนี่ย thank you thank you วันพุธไม่ได้ออก ได้ออกแล้วเนี่ย
Come on, dear. Can be late for school.
อือหือ โอเค
Fucking unbelievable.
อ๋อกอดอนน้อย ผมเคยดูแล้วกอดอนน้อย
What the f's in here?
It's just ham and cheese, Gordon. I thought that.
Just stop, yeah? Stop and think for a minute. What I tell you last week about the bread?
อืม โอ้โหสามสามนาที
Granary.
Crick, granary, and this is why fucking anemic stuff. It's fucking embarrassing.
อือฮะก็ กอดอนน้อย
Oh, that's it. Here come the raw works. That's going to help.
โอเค คลิปมันสามนาทีนะครับ แค่นี้พอ เสียงไก่แต่ละประเทศครับ ไปอยู่วันพุธ โอเค เอออยากรู้เหมือนกันแล้ววะ มันก็เอกเอกเอกเหมือนกันหมดเปล่า
ไก่แบบประเทศไทยร้องไงนะ เอกอีเอกเอก
อ่าฮะ
ไก่แบบญี่ปุ่นร้องไงคะ ขออีกดัง
โกเกโกโก เหมือนนกบางชนิดมากกว่านะไอโกเกโกโกเนี่ย
ๆไก่แบบอเมริการ้องไงคะ
อืม ฮะ
ไก่แบบอินเดีย
คอกกระดูดูใช่เหรอ ผมก็ว่าผมฟังอังกฤษมาเยอะอยู่นะ อ่าอ่าใครดูคอมเมนต์อ่ะอินเดีย อินเดียต่อ
เอร์เกเอร์เอ
อ๋อ มาซะอินเดียเลยอ่ะพอพอใจยัง ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับไอ้ชีวาสโอ้โห มาละ มาละ มันต้องมาละแบบนี้ ไม่ได้ดูนานนะครับก็เลยแพ้หน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมไม่ไม่โยกงี้อ่ะทำไมแอนอยู่เฉยๆอ่ะต้องโยกหน่อยสิอ่าครั้งที่เจ็ดครับแคปชั่นเข็มขัดสั้นวันพุธอือหืออย่าบอกว่าแคเรนนะ เอ่อที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเนี้ยผมทำคลิปแคเรนคลิปมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงอะ เหลือง <laughs> เลยไม่ได้ลง
It's actually really bad for your health.
อื
Why is it bad for his health?
ม
I'm sorry,
It's a piece of chicken.
โอเคมันไม่ดีต่อสุขภาพ
but you shouldn't be eating this rubbish.
นะ
Why?
And it's no good for you that there are vegetable alternatives.
เออมันไม่ดีนะ เออ
What do you mean there's vegetable alternatives now?
Because you should be eating vegetables.
เออเราเรา
It's much better for your health, and you'll have lovely skin, and you'll be
ต้องต้องต้อง กินผัก
Look, you're wearing a
เออ
like...
fur coat.
อะ
Do you know that this is
โอเค พยายามโยงว่าให้เป็นวีแกนนะครับแล้วก็จะให้กินผักไม่ให้กินเนื้อไอ้คนขับไอ้คนที่จะกินไก่เนี่ยตอกเลย ก็เองใส่เสื้อขนสัตว์ ผมดูช่องชีวะจนพัดลมหมุนเองหลอนเลยอืม จะว่าไปไอ้ไฟข้างหลังมันก็ติดเองอีกแล้วนะครับพูดถึงเรื่องหวยทีไรเนี่ย
ไอ้ฟิวทำอะไรวะ ค้นใต้เบาะ
อืมคนใต้บอ
ไม่ กูคนอีสาน
เออคนอีสาน
ค้นใต้เบาะ ไม่ใช่ไงกูกูคนอีสาน ค้นใต้เบาะ
อืม
ไอ้ที่นี่กูรู้กูคนอีสานไอ้สัตว์อ้าว กูบอกค้นใต้เบาะเนี่ย กูคนอีสานไงมึงเอาไง
เออเออ
ค้นใต้เบาะ กูคนอีสาน เอาแล้วไงค้นใต้เบาะนี่ไง กูคนอีสาน ค้นใต้เบาะเนี่ยเนี่ย ค้นใต้เบาะ มึงไม่รู้เรื่องไงกูคนอีสานไงกูคนอีสาน กูบอกว่าค้นใต้เบาะ มึงเลิกเป็นเพื่อนกับกูเหี้ย
อืมเหมือนมุกที่ผมเคยทำนะครับแต่ผมไม่ใช่ไม่ใช่คนใต้บอกนะครับ ประมาณว่าไปร้านชาบูอ่ะ ข้นใสคะ โอ้ผมคนอีสานครับ เขาถามว่าน้ำซุปจะเอาน้ำข้นหรือน้ำใสข้นใสคะ เบนเทนภาคเกเรอืม
ข้องใจอะไรเหรอ
จะอะไรแล้ว ฉันติดอยู่ในมิติเงาหลายปีก็เพราะแก
แกละรันหาที่เอง
แถมวันนี้ทำงานฉันพังเละ อย่างนี้ไม่เอาคืนก็บ้าแล้ว และที่เด็ดก็คือพอซึมซับได้ทุกอย่าง ฉันก็เลยมีพลังแบบเหลือเฟือ
มุกใหม่นี่หว่า
ตรงคอนเซปต์รายการ ครั้งแรกครับ อืม อืม แล้ว แล้วคือ
What the fuck?
ใช่ยายคิดเหมือนผมเลย คิดเหมือนกันเลยส่งครั้งแรกครับพี่ชีวาสนาอุบัติเหตุระหว่างถ่ายทำ
ตอนนี้เจออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอถ่ายรูปก่อน เออหมด
ตัดคำหลังออกก็ได้ บอกแค่มดกัดพอพอแล้ว มดกัดกันเลยทีเดียว อีกสักอันไม่มีอยู่จริง มันอาจจะเป็นโรงเรียนที่ดีสำหรับลูกของพี่ก็ได้นะอ้ายบอมแมน แล้วทำไมผมต้องพูดเหมือนซีริด้วย เออว่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันก็แปลกดีนะที่อยู่ๆแล้วผมพูดเหมือนซีริเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
ห้า ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม
โอเค
ห้าวินาที สถิติที่เร็วที่สุดในโลก ทำได้ไงครับเนี่ย
อืม โรงเรียนจอมโจรวิทยา
ผมจบจากจอมโจรวิทยา
ครับ โรงเรียนโจรวิทยา ใช่ครับ เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน สอนโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากคลองเปรมสอนแบบตัวต่อตัว
อืม
ไม่ว่ารถอะไร รุ่นไหน แงะได้หมด รีบมาสมัครด่วน โทร ศูนย์ สี่ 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 ห้า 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 เก้า เก้า เก้า
ผมชอบเสียงพากย์ เสียงพากย์หล่อมาก เดี๋ยวบอกเอานักพากย์จริงๆมาพากย์นะ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ถอดสมองไว้นานเกินไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวสมองป่วย <laughs> ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บาย สวัสดีครับ